แข้งลิเวอร์พูลติดไหม ใครคือนายด่านที่มีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงสุดในพรีเมียร์ลีก ถึงแม้ว่าในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลจะถูกชื่นชมว่ามีแนวรุกที่ดีที่สุดทีมหนึ่งของยุโรป แต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือผู้รักษาประตู ซึ่งนายด่านพวกเขาเซฟจนติดหนึ่งในห้านายด่านที่มีเปอร์เซ็นต์การเซฟมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก เริ่มกันที่อันดับที่ห้า บิเซนเต้ กูเอต้า ไม่แปลกใจที่เราจะได้เห็นชื่อของผู้รักษาประตูจากทีมระดับกลางของพรีเมียร์ลีกติดอยู่ในรายชื่อนี้ เนื่องจากทัพปราสาทเรือนแก้วมักใช้เกมตั้งรับและรอสวนกลับ ทำให้ฤดูกาลนี้นายด่านชาวสเปนปัดป้องลูกยิงตรงกรอบไปแล้ว แปดสิบห้า ครั้ง จากโอกาสทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ ดีน เฮนเดอร์สัน ตลอดช่วงที่ผ่านมาสาวกปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้เรียกร้องให้ทีมรักเรียกตัว เฮนเดอร์สัน เข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมคนใหม่ ต่อจาก ดาบิด เดเกอา เนื่องจากในฤดูกาลนี้มือกาวชาวอังกฤษทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม กับการยืมตัวไปเล่นให้กับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด พร้อมด้วยการมีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงถึง เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเจ้าตัวเจอกับการยิงตรงกรอบไป เก้าสิบเอ็ด ครั้งและเซฟไปได้ถึง หกสิบเก้า ครั้ง อันดับที่สาม แบรนด์ เลโน่ ในฤดูกาลนี้ทัพปืนใหญ่เป็นหนึ่งในทีมท็อปหกที่ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่แฟนบอลหลายๆคนมองตรงกันว่าถ้าหากพวกเขาไม่ได้เลโน่ช่วยเอาไว้ อันดับในลีกตอนนี้คงจะต่ำกว่าอันดับเก้าอย่างแน่นอน ดูได้จากการที่นายด่านชาวเยอรมันเจอการยิงตรงกรอบไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้ง ซึ่งเขาเซฟไปได้ถึง หนึ่งร้อยสอง ครั้ง คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง แคสเปอร์ ชไมเคิ่ล นอกจากเกมรุกที่ยอดเยี่ยม แต่หนึ่งสิ่งที่ส่งให้ทัพจิ้งจอกสยามทะยานขึ้นมาอยู่ที่สามของตารางในตอนนี้ ก็คือฟอร์มอันสุดยอดของชไมเคิ่ล ที่มีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยนายด่านชาวเดนมาร์กเจอการยิงตรงกรอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ครั้ง แต่เขาเซฟไปได้ถึง แปดสิบเอ็ด ครั้ง และอันดับที่หนึ่ง อลิสซง เบเกอร์ อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าในช่วงต้นฤดูกาล นายด่านชาวบราซิลรายนี้ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักรักษาตัวค่อนข้างนาน แต่ถึงอย่างนั้น อลิสซงก็กลับมาเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ โดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเฝ้าเสาให้กับทีมไปแล้ว ยี่สิบ เกม ทีมชนะ สิบแปด เสมอ หนึ่ง แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น พร้อมด้วยสถิติการเซฟสูงถึง แปดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเขาเจอกับการยิงตรงกรอบไปแล้ว ห้าสิบหก ครั้ง และเซฟไปได้ถึง สี่สิบห้า ครั้ง